สวัสดีค่ะ พบกับสะเก็ดข่าวการปล่อยปลานอกจากน้ำต้องเหมาะสมแล้วนะคะตำแหน่งต้องดีด้วยไปที่จังหวัดลพบุรีค่ะ เป็นการปล่อยพันธุ์ปลาตะเพียนขาวจำนวนกว่า สิบห้า ล้านตัวนะคะ แต่สภาพพื้นที่ตอนนี้มองไปทางไหนก็มีแต่น้ำ น้ำท่วมไปหมด แต่ก็มีคนบอกต้องไปปล่อยอีกจุดค่ะ ทั้งคณะเลยต้องเดินลุยน้ำกันไป ไปฉากงานก็เดินตามไปด้วยค่ะ ตำแหน่งได้แล้ว ป้ายงานก็เดินมาพร้อมอ่ะปล่อยปลาได้ ว่าแต่น้องปลาอย่าว่ายกลับไปนะ คนก็อุตส่าห์เดินมาตั้งไกล สะเก็ดข่าวต่อมาไปที่จังหวัดสิงห์บุรีไปชมบรรยากาศระหว่างสัมภาษณ์ผู้ประสบภัยน้ำท่วมช่วงแรกของการสัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวน้องจุ้ยปฏิภาณก็ลงเรือไปด้วยนะคะแต่เห็นความปริ่มน้ำของขอบเรือแล้วทีมงานบอกน้องจุ้ยมาอยู่บนบกดีกว่าแต่พออยู่ข้างบนก็เริ่มสังเกตเห็นว่าเรือไม่ปกติคุณลุงบอกชิวๆคุยต่อได้อ่ะคุยกันไปวิทน้ำกันไปด้วย แต่สักพักถ้าจะไม่ดีแล้วน้ำเต็มเรือสละเรือสิคะรออะไร
Okay. Okay. Yeah.
อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูจังหวัดสระบุรีลงพื้นที่ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่อำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีแต่ระหว่างการเดินทางนั้นน้ำไหลเชี่ยวแรงมากแถมมาเร็วไปหน่อยก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะ
Wow.
ไม่ต้องเป็นห่วงทุกคนปลอดภัยดีค่ะแล้วพบกันได้ใหม่ในสะเก็ดข่าวสวัสดีค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ